สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับ ThaiMOOC การเรียนรู้ตลอดชีวิต พัฒนาให้คนไทยก้าวทันโลกที่ไม่หยุดนิ่งครับในวันนี้เราได้รับเกียรติจากอาจารย์ธีรรัตน์ทิพย์จรัสเมธาอาจารย์ประจำคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาซึ่งท่านเป็นอาจารย์ผู้สอนรายวิชาประวัติศาสตร์ยุโรปใน ThaiMOOC ของเราด้วยนะครับอาจารย์สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นนะครับอยากจะให้ท่านอาจารย์ได้แนะนำรายวิชาประวัติศาสตร์ยุโรปนะครับว่ามีเนื้อหาเกี่ยวข้องกับอะไรบ้างครับ
ค่ะประวัติศาสตร์ยุโรปเป็น เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ยุโรปโดยสังเขปนะคะ เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์เหตุการณ์สำคัญต่อสังคมโลกนะคะมีผลกระทบต่อสังคมโลกในทุกมิติไม่ว่าจะเป็นการเมืองเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรมของประเทศมหาอำนาจในแต่ละยุค แล้วก็มีอิทธิพลต่อประเทศไทยนะคะตั้งแต่รัฐชาติถึงปัจจุบันค่ะ
ผู้เรียนส่วนใหญ่ที่ศึกษาในรายวิชานี้นะครับก็คงจะทราบกันแล้วนะครับว่าเนื้อหารายวิชานี้นำเสนอถึงบทบาทความสัมพันธ์ของยุโรปกับประเทศอื่นๆรวมถึงประเทศไทยของเราด้วยนะครับซึ่งในวันนี้ก็คงเป็นโอกาสอันดีที่จะขอให้อาจารย์ได้ขยายความรู้ให้กับผู้เรียนได้รับทราบมากยิ่งขึ้นนะครับก่อนอื่นต้องเรียนถามท่านอาจารย์ครับว่าทำไมเราต้องศึกษารายวิชาประวัติศาสตร์ยุโรปครับ
ค่ะ วิชาประวัติศาสตร์ยุโรปนะคะเป็นวิชาที่ศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับ ทวีปยุโรปนะคะ ซึ่งมีพัฒนาการที่เป็นรากฐานของ สังคมยุโรปปัจจุบันและก็มีผลกระทบต่อสังคมอื่นๆทุกทวีปของโลก เนื่องจากว่าประวัติศาสตร์ยุโรปแต่ละสมัยมีผลต่อการเคลื่อนนะคะทางการเมืองมีผลต่อการจัดระเบียบโลก และรวมถึงอิทธิพลของประวัติศาสตร์ยุโรปนำไปสู่สงครามโลกครั้งที่1สงครามโลกครั้งที่2แล้วก็มีความสัมพันธ์กับประเทศมหาอำนาจอื่นๆด้วยค่ะเช่นอเมริกานะคะแล้วก็ทวีปเอเชียของเราด้วยค่ะ
ปัจจุบันนะครับเราจะเห็นได้ว่าประชาชนส่วนใหญ่เป็นประชาชนในยุคดิจิตอลนะครับที่เราสามารถติดตามข่าวสารต่างๆได้ง่าย ผมก็เลยอยากจะขอให้อาจารย์ช่วยชี้แนะประเด็นนะครับว่าถ้าหากเราจะติดตามความเป็นไปของยุโรปเพื่อให้ได้รับความรู้ที่เป็นประโยชน์เราควรจะติดตามข่าวสารหรือว่าความรู้ในประเด็นใดบ้างครับ
ค่ะ ความเป็นไปเกี่ยวกับประเทศ เกี่ยวกับยุโรปนะคะมีความสำคัญมากค่ะเพราะเนื่องจากว่า ปัจจุบันนี้นะคะสหภาพยุโรปมีการเปลี่ยนแปลงเร็วมากนะคะไม่ว่าจะเป็นการรวมกลุ่มที่เคยประสบความสำเร็จในการรวมเป็นสหภาพยุโรปนะคะใช้เงินสกุลเดียวกัน ขณะเดียวกันก็มีการเปลี่ยนแปลงที่อังกฤษแยกตัวเองออกจากสหภาพยุโรปนะคะแล้วก็มีการเลือกตั้งของฝรั่งเศสทิศทางของยุโรปกำลังจะเปลี่ยนแปลงไป แล้วก็ต้นแบบของการพัฒนายุโรปค่ะ ก็เป็นที่มาที่ไปของการสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่สำคัญเกี่ยวกับทุกภูมิภาคเช่นเดียวกันค่ะอยากให้ติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเหตุการณ์การเปลี่ยนแปลงระหว่างยุโรปกับประเทศอื่นๆนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องเศรษฐกิจเพราะยุโรปเป็นตลาดที่มีความสำคัญ ต่อประชาคมโลกค่ะ
มาถึงคำถามสุดท้ายนะครับในช่วงนี้ผมอยากจะให้ท่านอาจารย์นะครับแนะนำว่าเราสามารถนำความรู้หรือว่าเหตุการณ์ต่างๆเหล่านั้นไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรบ้างครับ
ค่ะการศึกษาประวัติศาสตร์ยุโรปนะคะจะเกี่ยวข้องกับแนวคิด ค่านิยมนะคะแล้วก็วิถีชีวิตที่คนไทยและประเทศต่างๆในทั่วโลกนะคะได้รับอิทธิพลมาสำหรับเราเองนะคะก็ได้รับการติดต่อกับประเทศยุโรปนะคะเราก็มีการแลกเปลี่ยนทั้งสินค้านะคะแล้วก็ การเดินทางท่องเที่ยวต่างๆการศึกษาประวัติศาสตร์ยุโรปจะทำให้เราเข้าใจความแตกต่างของคนยุโรปและคนไทยนะคะที่มี ปฏิสัมพันธ์กันในปัจจุบันค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับเราได้รับความรู้ที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ธีรรัตน์ทิพย์จรัสเมธานะครับที่ได้เสียสละเวลามาให้ความรู้กับเราในวันนี้นะครับอาจารย์ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
และพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ